สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม
เออเป็นจังไหนเนาะพ่ออ่า
ตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะ
อ่าโค้งสุดท้ายแล้วพ่อชุดรัฐบาลไทย
โอ้รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยยัง
อืม
ยังยังยังคงเดิมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทำให้ยังคงเดิม อ่ารัฐบาลไทยยังคงเดิมเพราะว่า
ครับ อืมฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วพ่อ
ฟันธงโค้งไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดแป๊บนึง
อืมครับผม
ฟันธงโค้งสุดท้าย
ครับผมอืม
รัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ด
ครับอืม
อ่า ตัววิ่งตัวเด่น ยังคงเดิม
เออ ยังเหมือนเดิม
ตัวรูด อ่าตัวรูดคงเดิมแต่ว่าตัวเน้น อ่าตัวเน้น อ่าสายบนสายบนนี่
ชุดล่างพ่อ สายบนบ่
ก็ยัง อ่าแปดเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่ยังคงเดิม
โอ้ครับผมอืม
อ่าล่างก็ ล่างก็จะเป็นสามห้า
อืม
อ่าล่างให้ล่างให้ไปสามห้าเม็ดเดียวรถ
ก็สามหาเม็ดเดียวรถเจ้อืมอัน
แม่แม่
อันเจ็ดหานี่เป็นตัวกันบ่พ่อ
อ่าเป็นตัวกันไว้แต่ว่าสามห้าเม็ดเดียวรถ
อืม ครับผม
เพราะว่าขั้นขั้นขั้นเจ็ดมาพอพอพอเสร็จว่าเจ็ดมันจะไปไปหาแปดคุณนะ
โอ้อืม อืมแต่ว่าชุดสามตัว
อ่าสามตัวนี่ก็ ห้าแปดเจ็ดยังเหมือนเดิม
โอ้ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม
แมนแมน
บัดนี้พ่อฝันบ่นี่
ห้าแปดเจ็ด แล้วบัดที่นี่อ่าตัวตัวที่พ่อเสือไข่ไปงวดก้อนตัวที่ว่าไอ
อืม
อ่า สามเจ็ดห้าน่ะ
ครับ
ให้กลับเป็นสามให้กลับเป็นเจ็ดสามห้า
โอ้ให้ให้หมุนเอาอยู่หันละ
แม่ให้กลับเป็นเจ็ดสามห้าแต่ว่าเรียกพ่อเสือบ่มีบ่มีหกประตูคือ ตัดเล่นหน้าหลังพ่อ
โอ้ครับผมอืม
ตัดเล่นหน้าหลังพ่อเพราะว่าพอตามแนวทางพ่อเสือเป็นสั้น
อ่า รูด ครับรูดเจ็ดเหมือนเดิม
แม่นรูดเจ็ดเหมือนเดิม
ครับผมอืม หมายว่า
แต่ถ้าว่ามันมันใจทุดๆอ่ะ มันใจทุดๆแต่พ่อเสริฐมันใจไปอยู่ที่สามหานะ
โอ้ชุดสองตัวล่างเนี่ย
แม่นมันใจที่สามหา
ครับผมอืมตัว
แต่ว่าก็มีเห็นเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่า
อืม
ว่าสามหาบ่เคยมา บ่เคยมาบนบ่เคยมาบนไม่ได้พ่อเสริฐปล่อยออกไปสี่สามห้าปีกายนี่
เนี่ย ครับ
ปีกายนี่สามตัวตรงๆที่พ่อเสริฐปล่อยไปที่มาถูกกันทั่วประเทศอ่ะ
ครับผมอืม
สี่สี่ห้าสามไม่ใช่สี่สี่ห้าสามจำจำได้อยู่
เออมันมันออกตัวนั่นสี่สี่หาสามสี่สามหาเนาะงวดน่ะเนาะครับผม
อืม แมน พอพอพ่อเสริฐปล่อยปีนั้นพ่อเสริฐปล่อยไปอ่าสามตัวแตกสองงวด
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็มาสี่ห้าสามนะก็จะจำได้แม่น
ครับผมอืม
แต่งวดนี้มันใจว่ามันสิมาล่างมันสิมาล่างก็น่าจะเป็นสามหาสมากกว่า
โอ้ ครับอืม
อ่าตัวอื่นก็ไม่คิดด้วยกันแหละแต่ว่าความมั่นใจของอาจารย์เนาะ
ครับผมอืม
อ่าความมั่นใจของอาจารย์ก็คืออ่าล่างฟันธงที่สามห้าแล้วก็บนก็คือแปดเจ็ด
ครับ
แล้วก็สองเจ็ดหนึ่งสี่นี่แหละ
ครับ
ตัดบ่ได้ตัดบ่ได้ถ้าจะตัดเม็ดเดียว
เออ
จะตัดเม็ดเดียวนี่ แต่ถ้าตัดให้เม็ดเดียวพอเสือจะโยนมาที่ที่หนึ่งสี่ไปได้ป่ะนี่
โอ้ อืม
บ่ไปได้เจ็ดแต่ตัดเม็ดเดียวแต่ว่า สามตัวนี่มีสิทธิ์มาทั้งสามตัวนั่นแหละแต่ว่าความมั่นใจ
อืม ก็มั่นใจดีครับอืม
เพราะว่ามือมือที่พ่อเสือลงลงคลิปก็พอไหวมือมือแรกลงยูทูบไป
ครับ
อ่าย่ามขึ้นมาฝันมา
โอ้
ฝันว่า เขาพาไปกินก้อยเนื้อแล้วเขาก็ปั้นเนื้อให้เป็นพูดเป็นพูดมีในเนื้องาม
โอ้ พอออกคลิปไปแล้วพ่อเสริฐฝันได้กินก้อยเนื้อเลย
แม่นพันว่าได้กินก้อยเนื้อแล้วก็
อืม
แล้วก็มีคนหุ่มหอมมาเอาน้ำลายแล้วก็คนปั่นไปหลายอะนะ
โอ้ครับอืม
ก็เลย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 ว่าเลขเลขเลขบนนี่บ่สามารถจะตัดออกบนตัวได้เพราะคือ
ครับ
คือ คือว่ามันต้องโดนหางหนึ่งอ่ะ
เออ บอมาสองตัวกับสามตัวแล้ววะดิ
แม่นแต่ว่าสามตัวพระเสริฐมั่นใจอยู่ที่นี่แหละห้าแปดเจ็ดนี่แหละก็แล้วก็เจ็ดอ่าเจ็ดสามห้านี่แหละเลขนะถ้า
ครับ ครับ
ถ้าสามห้ามันบ่มาบ่มาล่างก็จะไปบนก็จะเป็นเจ็ดสามห้านั่นแหละ
อืม โอ้ครับผมอืมอืม
แต่ว่าพระเสริฐฟันธงไปอยู่ที่ล่างสามห้าแล้วก็บนแปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ อืม อืม
ตัวอื่นที่พอเสือลงไปก็มีสิทธิ์ทุกตัวนั่นแหละเพราะว่าเลขทั้งหมดมันมีอยู่อ่ามีอยู่ชุดละแปดหางแต่ว่า
ครับ
พอเสือตัดทางช่องช่องชุดละห้าหาง
ครับ
การฟันท่งให้อ่าล่างฟันให้เม็ดเดียวแต่ว่าบนนี่ยังคงเดิมอยู่
อืม อืมครับผมคือของประเสริฐนี่เลขนี่บ่มีเปลี่ยนแปลงมีแต่สีสลับตำแหน่งอยู่เท่านั้น
แมนแมนบ่มีเปลี่ยนแปลงเด่นรองกันตัวรูดบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับอืม
ชุดชุดปิ้นก็ยังคงเดิม
ครับอืม โอ้อย่างชุดชุดวินของเอ่อพ่อเสือนี่มีสี่ห้าแปดเนาะ
สี่ห้าแปดศูนย์เจ็ด
ครับผมอืม บางบางที่
แต่แต่ว่าใจจริงอ่ะ ใจจริงอ่ะก็อยากตัดศูนย์ออก
โอ้ อืมศูนย์เจ็ดเนี่ย
เพราะว่าศูนย์เพราะว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์มันมันมาหน่อยก็มูงวดนี้
โอ
ถ้าศูนย์จะมานี่
้
เป็นศูนย์สี่ได้เม็ดเดียว
โอ้ครับผมอืมคานมันมาบ่ติ
ถ้าศูนย์จะมาเป็นศูนย์สี่ได้เม็ดเดียว
อืม อืม มันที่มาแทนมาแทนหนึ่งสี่สันบอลพ่อเสริฐนี่จังได
ถ้า แมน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 แต่ถ้าศูนย์จะมาก็คือก็คือเป็นได้แค่ศูนย์สี่
อืมคัน คันมัน เอ่อคันคันบ่มานี่มันสิเป็นหนึ่งสี่เลยแม่นบ่
แมนจะเป็นหนึ่งสี่
อืมครับผมอืม อ๋อแต่เอา
เจ็ดอะเจ็ดเจ็ดที่มันที่มันจะมาได้อะเจ็ดมันที่มันมันมีอยู่สี่หางมันมีห้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเจ้าพ่อเสริฐมั่นใจคือแปดเจ็ด
อืม อืมครับผม
นั่นแหละ
อืม
อ่า เอฟ ซี เข้าใจตามนั่นแหละตามเด่นรองกันเรียกพ่อเสริฐส่วนมากเด่นรองกันส่วนมากจะบ่หลุดดอก
ครับ
บางที่มันจะกอดข้อกันมาแล้ว
อืม มันมันกอดข้อกันมาเลยบ่พ่อ
แต่มันมันจะกอดข้อกันมาบางครั้งมันมาทั้งสามตัวบางครั้งมันก็มาสองตัวแต่บางครั้งมันก็มาตัวเดียวคือตัวเด่น
อืม โอ้
นะจ๊ะ
ครับ แต่ว่างวดนี้มันบ่มีมันบ่มีโอกาสเป็นเป่าเลยบ่พ่องวดนี้
มันก็ ถ้าเป่าก็คือเจ็ดเจ็ดหางเดียว
โอ
เออมั้นถ้าถ้าถ้าเป่าคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองแค่นั้น
ครับผม
อ่าเจ็ดเจ็ดกับสองสองถ้าถ้าจะเบิ้ลนะ
อืม อ่า
ถ้าจะเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดกับสองสอง
ครับ
เลขทิ้งท้ายด้วยสองมักจะมาเจ็ด
อืม
ตามตำรา
ครับ
พองวดที่แล้วมันออกสามสองเลยวะ
ครับ
อ่าแล้วมันจะทิ้งท้ายด้วยเจ็ด
โอ
ตามตำราคำนวณ
้ ครับอืม อืม
แต่ก็ซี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 ถ้าจะเป็นไปได้มันก็คือสามห้านี่แหละ
ครับ โอ้ครับอืม
นี่แหละนี่เป็นสูตรคำนวณของมันแต่ว่าครั้งที่แล้วมันก็ของบ่มีหักเนาะ
อืม อืม ครับผมแมนครับผมอืมอืมอืม
<laughs> ของบ่มีหักเขาก็ตามตามสูตรเพราะว่า
อืม ครับ
พอแนวทางพอเสริฐกับเฮ็ดมานี่ก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วบ่เป็นธรรมดาแล้ว
อืมอืม ครับผมตั้งแต่พ่อเสริฐเฮ็ดมานี่แห่งว่ามีโอกาสพลาดน้อยที่สุดบ่
ก็ก็คือพ่อเสริฐฟันท่องไป เอฟ ซี ฟังทั่วโลกแหละคือ
ครับผม
ยี่สิบสี่งวดหลุดไม่เกินหกงวดแนวทางพ่อเสริฐปีหนึ่ง
ครับโอ้ยี่สิบสี่งวด
ผมมาผมมาบนกับมาล่างแต่ว่า
อืม
ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่เคยตามพ่อเสริฐมากก็น่าจะรู้ประวัติดี
ครับผมอืม
เพราะว่าช่องน้อยช่องใหญ่เขาเจ้าก็รู้จักเบิดทุกช่องนั่นแหละ
ครับผมอืม
แต่ว่าตอนนี้พ่อเสริฐมาเป็นไอ้มาเสียงานโลกพ่อก็เลยบ่มีเวลาที่สิไปลง
อืม
YouTube
โอ้ครับผมอืม
ว่า ไปลงบ่มีเวลาส่วนมากที่พ่อเสริฐกลับไปนอนบ้านก็ที่อ่ามีช่องทางโซนพิบูลรักษ์ทางพุ่นแล้วก็จะมา
ครับผมอืม
ทำคลิปแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้พ่อเสริฐมาอยู่ในในเมืองอุดรก็เลยบ่มันบ่สะดวกบ่สะดวกสองกำสองไฟ
อืม เออ ครับผมครับผมอืมเดี๋ยวนี้ก็
ทาง YouTube ก็บ่สะดวกทางพ่อเสริฐก็บ่สะดวกก็เลยอัดถ้าช่องไหนสะดวกอัดคลิปก็คืออัดคลิปเอา
เออ ครับผมครับอืมบ่บ่
แนวทางต่างประเทศอ่าแนวทางห้าน้อยเล่าพ่อเสริฐมีทุกมือแล้วก็คลิปที่พ่อเสริฐก็มีอยู่ตลอด
อืม ครับผมอืม ครับอืม
มัน ฟันธงสุดๆก็คือแนวทางที่มั่นใจสุดๆก็คืออ่าห้าน้อย
ครับผมอืม
แล้วก็เล่านี่เล่าพ่อเสริฐประวัติ
เออ
ประวัติที่พ่อเสริฐเคยออกช่องต่างๆอ่ะ
ครับ
ประวัติย้อนหลังอ่ะบางครั้งถึงเจ็ดงวดซ้อนก็มี
อืม โอ้ครับอืม
ถ้าจะหลุดหลุดไม่เกินสามงวดมาเหมือนเดิม
อืม ครับผมอืมอืม
แนวทางเล่าพัฒนา
แต่ว่าชุดชุดนี้นี่ไปเล่าวไปนั่นได้บ่พ่อ
ฮะ
ชุดชุดอยู่นี่เนี่ยไปเล่าวได้บ่
สุดที่นี่ไปเล่าได้บ่เดี๋ยวพอเสร็จเปิดเล่ากำกับเบิ่งว่าเล่ามันไปกันได้บ่มือนี้
ครับผม อืมอืม
อ่า เพราะว่าเล่าพัฒนามือนี้พอเสร็จมั่นใจตัวใดเบิ่งก่อน ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่สิบ ลาวพัฒนาวันที่สิบสาม
ครับ
อ่า เด่นศูนย์รองห้ากันเจ็ดรูดแปดมื่อนี้รูดแปดแปดเจ็ดยังมีอยู่เด้อ
โอ้ยังมีอยู่เนาะครับเนาะอืม
แปดเจ็ดห้าเจ็ด
เออมี
แปดเจ็ดห้าเจ็ดอ่าเอาเอาง่ายๆคือล่างฟันธงไปที่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็สี่แปดศูนย์ศูนย์นี่คือล่าง
ครับ โอ้ยังยังมีอยู่ในนี้อยู่อยู่ในนี้ก็มีเจ็ดหากับแปดเจ็ดอยู่
แนนมาที่นี่อ่าชุดอ่า
อืม
ชุดสองตัวบนลาวพัฒนามือนี้เด้อ
ครับผม
แปดเจ็ดสามห้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสองสำหรับมือนี้
ครับผม
อ่า
อืม
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
ครับมาผู้ใดเสียไปทางลาวเด้อครับเด้อ
แต่ถามมาพ่อเสริฐมั่นใจตัวใดระหว่างเลข
เอฟซีครับผม อืม
อ่าชุดนี้พ่อเสริฐมั่นใจอยู่ที่สี่แปดแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สามเมตรนี่แหละมือนี้ลาวพัฒนา
โอ้ ครับผม เอาฟังเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าพอไหวบ่ได้เขียนลงพอไหวเขียนลงแต่รัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม
อ่าพ่อไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแต่ว่าเอฟ
อืม ครับผมอืม
ซี ผู้ผู้บางคนเพิ่นก็อยากติดตามลาวพัฒนาอยู่
ครับผมอืม
พอเดี๋ยวนี้คนหันมาเด่นลาวหลาย
เออ ครับผม เอา
ถ้าเอฟ
สำหรับ
ซี ท่านใดอยากได้แนวทางหาไม้พ่อเสริฐก็โทรมาหาพ่อเสริฐได้
ครับผม อืม
อ่าพ่อพ่อเสริฐ
เอาอันนี้ ครับพ่อเสริฐอ่ากะแห่งว่ามื้อนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยครับอีกทีครับผมอืม
ครับว่าต้องท้ายแล้ว อ่าถ้าจะให้พ่อเสริฐบอกเม็ดเดียวก็คือสามหาเลยนะ
ครับผมสามห้าเม็ดเดียว
แมน
เอ่อล่าง
เจ็ดสามห้านั่นแหละเจ็ดสามห้านี่แหละแน่ๆละ
ครับ ครับอืม ครับผมอืมอืมฟันธงมือนี้ครับ เอฟ ซี ครับมีสามหากับอ่าแปดเจ็ด
อ่าแปดเจ็ดใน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 ชุดเด่นรองกันนั่นแหละ
ครับผมอืม
แล้วก็โพลูดนั่นแหละ
อืมครับเนาะพ่อเสริฐฝันว่าเตี้ยนปล่อยเลขชุดนี้ออกไปแล้วฝันว่าได้กินลาบว่าเตี้ย
แมนแมนฝัน หลังจากลงคลิปไปแล้วฝันมาได้กินก้อยเนื้อแล้วเขาปันพูดเนื้อให้
ครับ
หลังจากลงคลิปไปแล้วมือแรกขึ้นแรกเลย
ครับ อืม
แต่ว่าฝันฝันดีอยู่
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเสริฐแล้วครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ